อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีอยู่2อย่างนะครับ ก็มีขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรนะครับขวดน้ำเปล่า และก็กระป๋องน้ำอัดลมหรือกระป๋องน้ำอะไรก็ได้นะครับที่เป็นกระป๋องน้ำอลูมิเนียมนะครับหนึ่งอย่าง ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการตัดปากกระป๋องออกนะครับบริเวณนี้นะครับ วิธีการตัดนี้และก็แล้วแต่เราจะใช้อะไรนะครับ ผมใช้กรรไกรนะครับ ตัดง่ายดี อุปกรณ์ที่ผมใช้เจาะรูกระป๋องนะครับก็จะมีหนึ่งเลยเข็มเย็บกระสอบนะครับใหญ่ๆแบบนี้ ต่อมานะครับก็เป็นตะปู3นะครับ ก็อันนี้เอาไว้ขยายรูนะครับ ต่อมาก็เป็นไขควงนะครับ ไขควงนี่ก็เอาไว้ขยายรูขึ้นใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ อุปกรณ์เจาะก็มีแค่3ชนิดเอง วิธีการเจาะนะครับ ผมจะเจาะทำเป็นแนวไว้ก่อนโดยใช้เข็มนะครับในการเจาะ การเจาะเป็นแนวนะครับ ผมจะเจาะเป็นแนวแบบนี้เลยยาวถึงปากกระป๋องแบบนี้เลยนะครับ ทำแนวไว้ก่อน มานะครับ เมื่อทำแนวเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้ตะปู3นะครับในการขยายรูนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเมื่อนำร่องด้วยตะปูเสร็จนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับนำร่องอีกทีนะครับ เพื่อขยายรูให้ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เสร็จไปแล้วแถวหนึ่งนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ วิธีการเจาะอันนี้ก็เจาะแค่ครึ่งรอบกระป๋องก็พอนะครับ ไม่ต้องเจาะเต็มกระป๋องนะครับ เจาะแค่ครึ่งรอบก็พอ อันนี้ไม่เน้นสวยงามแต่ว่าเน้นใช้งานนะครับ <laughs> ตอนต่อไปนะครับก็จะทำการเจาะรูนะครับ บริเวณนี้เลยของขวดน้ำวิธีการเจาะนะครับผมจะใช้มีดยาวแหลมนะครับ ระวังด้วยนะครับ เจาะให้พอดีระหว่างกระป๋องก็พอนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขวดดักแมลงวันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน การใช้งานนะครับ เราก็ไปใส่น้ำไว้นะครับ บริเวณ ให้อยู่ประมาณก้นขวดนะครับ อย่าให้ถึงตรงที่เราเจาะรูนะครับ และก็ต่อไปเราก็ใส่เหยื่อนะครับ เหยื่อที่เราเตรียมไว้ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่ออันนี้เลยนะครับ เป็นตับปลาพุงปลานะครับ เอาไปทำให้สุกแล้วก็เอามาหมัก1คืนนะครับ ใส่ถุงอย่างนี้เลย หมักไว้1คืนนะครับ จะได้กลิ่นที่แบบ <laughs> ฉุยมากเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับเนี่ยตรงที่เราไม่ได้เจาะรูนะครับ เหยื่อมันจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ตัก ชอบมากชอบน้อยตักเยอะแล้วแต่เรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ให้มันขยับขยับขยับไปอยู่บริเวณกระป๋องนะครับ แบบนี้นะครับวิธีการใส่ เมื่อใส่เหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการยัดเข้าไปเลย ประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูนะครับว่า ผลสำเร็จจะสำเร็จไหมนะครับ อันนี้ผมก็ดักไว้นะครับแล้วนะฮะ เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะดักทิ้งไว้นะครับ ในร่มแบบนี้เลย มาดูนะครับ อันนี้ทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับ ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ผมทำตั้งแต่เช้าแล้วแหละ โอ้โห แต่ว่าใช้เยี่ยมนะครับ